ตอนลูกหมากโตเอเวลาวิ่งเวลาวิ่องออกกาลังกายเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วเราเวลาเรามาจับรู้สึกว่ามันจะบว,ว,วาม,าบวมบวขึ้น่ะบวมแล้วก็เวลานอนกลางคืนนี่ฉี่เยอะมากากลางคืนวันหนึ่งฉี่ประมาณห้าหรอกรอบจนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานตเป็นตอนลูกหมากโตจะฉี่อยแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยตักเส้นยึดเวลานั่งนั่งพับขามองขาไม่ได้เลยนั่งกับพื้นนี่ขัดตามาไม่ได้ต้องเหยียดขา เวลานั่งต้อเหยียดขาข้าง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 ขวานในยืมงอได้แล้วจีกสายขึ้นมาจาานถึงหัวรู้สึกว่าจะชาะชารู้รู้รู้ตัวเลยว่าชาซีบหนึ่งขึงนซีบวันหนึ่งทํางานเพื่อนก็โทรมาบอกว,ว่าอยากกินผลิตภัณฑ์กาแฟไหมที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะกินแล้วคนกินแล้วสอบสวนมากเอาเราเราฟังเราก็เป็นคนที่ที่ฟังด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือต้องลองก่อน เราต้องจะรู้ว่าดีไม่ดีเพราตัดสินใจลองเพื่อนก็เลยให้เพื่อนสั่งมาก็เป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่า,ากาแฟทั่วไปกินไม่ได้นะกาแฟทั่วไปไรู้สึกว่ากินแล้วใจ,ใจสั่งนอนไม่หลับใจ,ใ,จใจสั่งไปนอนไม่หลับคือ,ค,อคือกินไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสมุนไพรนะกินได้เพราะชอบสมุนไพรอยู่แล้วผลสุดท้ายกินมาต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมาสังเกตดูพอเรามาสังเกตดูปั๊บรู้เลยว่าอ้า ตาเราแต่ก่อนมันแดงแดงแล้วทําไมมันมันเริ่มจางลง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 เรื่อยๆืยเราก็กินไปเรื่อยๆจากที่มันเป็นโต้เง้นแดงเวลาเวลาเราเราโดนโดนแสงโดนแดดนี่มันจะมันจะเจ็บมากเวลาหลับตาหรือว่าเวลาเราัพักผ่อนนอนนี่มันจะมันจะระคายเคืองที่ดวงตาเราผลสุดท้ายพอกินไปก็จางลงจางลงแล้วที่สำคัญเอ้าเลเราที่เคยติดเนี่ยมันหลุดไปตอนไหนเราไม่รู้เลยแต่ว่าเวลาเราใส่เสื้อมันไม่มีแล้ว่ะ ประมาณเนี้แล้วเคยฉีบ่บ่อเอานอนนอนแล้วหลับลึกด้วยแล้วตื่นเชา้าเอาตื่นทีเดียวเลยตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเอามันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างแล้วขาขาก็เอางงอได้นั่งได้เป็นปกติประมาณนี้ทุกอย่างท,ที่ที่ดีขึ้นตามรดับก็มีต้อเนื้อไหลติดตอนลูกหมาโตแล้วก็เส้นยึดเส้นตึงที่ซี่นี้ชาต้องแขนก็ดี